สวัสดีครับวันนี้ผม Tee SuperBike นะครับวันนี้ผมจะมารีวิว Kawasaki Z800 รถเพิ่งเข้ามาใครสนใจถามได้นะครับ คันนี้ไมล์เท่าไหร่แล้วนะเดี๋ยวผมดูก่อน สีส้ม แรงฤทธิ์ ไมล์ 33,000 นะครับ ยางพิลลี่ สายฟ้าหน้าหลังครับดอกเหลือของแต่งก็ ท่อโยชิมุระ แล้วก็มีตัวเหมือนกันรอยนะครับเป็นคาร์บอนนะครับ ลองแพนรอบคันดูลองแพนรอบคันดู ลองดูรอบคันลองดูรอบคันน็อตทองรอบคันนะครับคันนี้ เครื่องสดพร้อมวิ่ง ระบบไฟปกติเครื่องดีศูนย์ตรง สันนันตัวรถ <laughs> แล้วก็มีขากันสะบัดให้แต่กันสะบัดเจ้าของเก่าถอดออก ปั๊มคลัตช์แต่ง ประมาณนี้มีรอยไหมเดี๋ยวดูซิ ฝั่งขวามีรอยไหมดูดิ ต้อง ไม่เท่าไหร่นะครับไม่เท่าไหร่นะไม่น่าเกลียดนะ นี่ตรงเนี้ยนี่เครื่องเนี่ยมาดูใกล้ๆ เหมือนจะโดนคราบน้ำมันหรืออะไรมาก็ไม่รู้นะครับ อย่าหมกเม็ดนะครับท่อนี้ ของยี่ห้อนี้อะไรเนี่ย นึกไม่ออกของแต่งไอ้เนี่ย นึกไม่ออกใครนึกออกก็บอกด้วยนะครับ แล้วก็จะมีแบบน้ำมันเครื่องเหมือนน้อยใส่นะครับ ศูนย์ตรงนะครับสต็อปเปอร์คอปกติทุกอย่าง เราไปดูเครื่องฝั่งซ้ายมั่ง เอาเครื่องฝั่งซ้ายครับเครื่องฝั่งซ้าย เครื่องฝั่งซ้ายไม่มีรอยนะครับเครื่องสวยนะ มีรอยตามการใช้งานแบบว่า สีเหล่นสีอะไรไปปีมันลึกแล้วเนาะ ก็ไม่น่าเกลียดอะไรมากมายนะครับสวยนะครับโอเคเราไปดูไมค์กันเดี๋ยวมาดูไมค์ดูไมค์ 33,000ดูห่างไกลๆ สตาร์ทเลย โอ้ เครื่องฟรีสตาร์ทติดง่าย รอบมาเร็วลงเร็ว เห็นไหมรอบมาเร็วลงเร็ว เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องกันหน่อยเร็ว ต้องบอกเลยนะว่าเครื่องดีนะครับผมขับมา รถยอดนิยมคนถามหาเยอะมาก มาให้ทันนะครับคันนี้รถสวยนะครับพร้อมขับ โอเคชอบยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ